ค่ะ วันนี้มาร้านอ่าขายยำนะคะ ร้านน้องเขาชื่อยำเรียงคิวนะคะ ตลาดนัดตลาดสี่ขวานะคะ ค่ะ ร้านน้องเขาขายยำมีหลายอย่างนะคะ มียำไข่ดาว ยำไข่เยี่ยวม้านะคะ แล้วก็มียำเล็บมือนางค่ะ แล้วก็มียำวุ้นเส้นใส่ใส่หมูยอ ยำกุ้งเชียงนะคะ ยำกุ้งเชียง แล้วมียำปลาหมึกค่ะ ยำปลาหมึกสดเนาะ ค่ะ แล้วก็จะมียำหูหมูนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็จะมียำหมูยอรวมเนาะ ค่ะ ใส่เห็ด ใส่หมูยอ ใส่ มีหลากหลายค่ะ มีไส้กรอกด้วยนะคะลำยำรวมนะคะ ร้านน้องเขา ขายไม่แพงนะคะ อยู่ตรงตลาดนัดนะคะ ตรงวังน้อยนะคะ ตลาดสี่ขวานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสายยำนะคะ อ่า มาอุดหนุนน้องได้นะคะ ร้านก็ขายไม่แพงนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ ของสะอาดมากและน่าทานมากเลยนะคะ น้องเขาน่ารักด้วย เขาให้ถ่ายนะคะ ค่ะ ยังไงถ้าผ่านมาตลาดสี่ขวานะคะ มาอุดหนุนน้องกันนะคะ ร้านยำเรียงคิวนะคะ ค่ะ ถ้าคนไหนชอบสายยำนะ มาทานได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยมาก แซ่บมากเลยค่ะ ค่ะ ถ้าคนไหนชอบก็ติดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ภูไทสามพี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านกับน้องเขาด้วยนะคะ เรียงคิวนะคะ ตลาดสี่ขวาค่ะ สวัสดีค่ะ